สวัสดีครับมาอยู่กับน้องคำตันครับวันนี้ครับ นี่วันนี้ก็มีทูน่าผสมนมแพะมาให้น้องน้องคำตัน มาแจกน้องคำตันก่อนนี่เห็นไหม ขยับมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องขยับมาอีก เนี่ยทูน่าผสมนมแพะนะครับผมผมก็ให้น้องคำตันกินนะครับผม กิน ทุกวันนะครับผมเห็นบ่ตัวใหญ่นี่ ตัวโตมากเลยทูน่าผสมนมแพะนะครับน้องคำตันกำลังกินนะครับ อร่อยไหมคำตัน มีหลายคนถามหาน้องคำตันนะครับนี่ครับผมถ่ายให้ลงถ่ายลงให้เบิ่งแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเขาไปเบิ่งให้ถึง แสนวิวเนี่ยด้วยครับผมอ่ะ <coughs> นี่ก็น้องคำตันกำลังกินทูน่าผสมนมแพะนะครับผมนี่ ย่างอร่อยอร่อยเลยกินแล้วอย่าดื้อนะ กินแล้วไม่ต้องดื้อ ใช่ไหม เนี่ย กินเออกิน กินหนูกินเด้อหนูกินอิ่มไหม กินอิ่มไหม กินไม่อิ่ม <coughs> เดี๋ยวจะเอาให้กินอีกเด้อหนูกินเยอะๆกินแล้วหนูอย่าดื้อนะหนูอย่าดื้อนะกินแล้วหนูไม่ดื้อนะหนูไม่ดื้อนะเออหนูคนเก่ง นี่แหละครับผมเสลียกน้องคำตันยังสี่ครับตัวโตตัวเร็ว ตัวโตโตเร็วบอกผิด <laughs> เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวเอามาให้น้องคำตันกินอีกครับ กินยังไม่อิ่มนี่ ผมก็จะเอาทูน่าผสมนมแพะให้น้องคำตันกินนะครับ เป็นทูน่าทูน่าเขาเฮ็ดมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ ผสมนมแพะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไป ครับน้องคำตันนะครับผม ขอคนละแชร์นะครับขอคนละแชร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมกับน้องคำตันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้พี่ๆน้องๆจงเจริญนะครับผม นี่น้องคำตันเขาก็กินเอากินเอาน้องกินเอานะน้องกินเยอะๆเด้อ อร่อยไหมหืออร่อยไหม คำตันอร่อยไหม หือ อร่อยไหม หนูอร่อยไหมเออดูเบิ่งเลียแลบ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  เบิ่งเลียแลบแลบหนูกินนะเออกินนั้นเออกินกินนะ เลียแลบแลบพี่น้องกลับมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม อ่าหนูกินหนูกินไม่เอาไม่เอาหนูไม่ทำของพ่อกินแล้วกินแล้วเออจะหมดแล้วครับ อ่ะ ผมก็สิขอล่า ซ้ำนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเอาไว้พอกันไหมวันนี้มาไทยให้เบิ้งน้องคำตันซ้ำนี้นะครับ ครับเดี๋ยวก็คลิปหน้าก็จะมากับน้องคำตันไหมกับฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อเนเด้อครับผมสวัสดีครับเอาสวัสดีครับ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 บ๊ายบาย